สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเนื้อว่านนะครับ พระเนื้อว่าน พิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสี่สองนะครับ องค์นี้ก็เลี่ยมพลาสติกมาให้แล้วนะครับสวยงามนะครับผม นี่นะครับ แต่ว่าองค์นี้มีกล่องด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ ให้ดูกล่องก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นกฐินปีพศสองห้าสี่สอง ยี่สิบพฤศจิกายนพศสองห้าสี่สองเนื้อว่านหลังทองแดงนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับกล่อง เดิมของเขา นี่นะครับ มีกล่อง หลังทองแดงหลังนี่เขามีหลายแบบนะครับหลังมีทองแดง เงินนะครับแล้วก็ทองคำนะครับผม มีสามแบบนะครับ หลังทองแดงนะครับสร้างจำนวนนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง องค์นะครับผม ถือว่าไม่เยอะนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง องค์เท่าจำนวนปีพศนะครับ กล่องอันนี้ก็ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าพระนั้นมีกล่องเดิมนะครับผม นี่นะครับ สองห้าสี่สองนะครับ พระเนื้อว่านรุ่นนี้นะครับ ถอดพิมพ์นะครับมาจากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นแรกปีพศสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่นะครับผม ถอดมาจากพิมพ์ใหญ่เพราะฉะนั้นพิมพ์พระเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกับปีเก้าเจ็ดเลยนะครับ ปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับท่านอาจารย์นองปลุกเสกนะครับผมทันท่าน อย่างแน่นอนนะครับ มีบางคอมเมนต์เนี่ยหลายคอมเมนต์แล้วนะครับทำไมพี่ ถึงเน้นนะครับทางอาจารย์นองนะครับ แล้วก็ปีเนี่ยจะ limit ไม่เกินสี่สองนะครับเพราะว่า ผมจะเล่นพระที่ทันอาจารย์นองนะครับ ปีพศก็จึงจะไม่ค่อยเกินปีสี่สองนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับหลังทองแดง สร้างจำนวนนะครับ สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง องค์เท่าจำนวนพศนะครับ นอกจากพิมพ์เดียวกับปีเก้าเจ็ดแล้วเนี่ยนะครับ เนื้อหามวลสารของรุ่นนี้นะครับยังนำเนื้อว่านเก่านะครับที่ตกค้างอยู่ที่วัดช้างให้นะครับผม ที่ว่าสร้างหลวงปู่ทวดปีเก้าเจ็ดนะครับ นำมานะครับสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้น เนื้อหาจึงแบบเดียวนะครับ กับปีสองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็พิมพ์ด้วยนะครับ ก็เหมือนเป็นเก้าเจ็ดรุ่นสองนั่นเองนะครับผมของวัดช้างให้นะครับ พิมพ์ใหญ่ เลี่ยมมาสวยๆใสๆนะครับ พระว่านปีเก้าเจ็ดเนี่ยสวยๆนะครับเป็นล้านนะครับผมไม่สวยก็เฉียดเฉียดล้าน เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับสบายใจได้เลยนะครับผม หายห่วงนะครับ เรามาใช้รุ่นนี้แทนได้นะครับ พิมพ์ใหญ่ ฐานบัวเต็มนะครับ เข่าเต็ม แขนเต็มนะครับสังคติเรียบร้อยริ้วจีวรเรียบร้อย นะครับหน้าตาสวย ชัดนะครับ นี่มุมนี้ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ด้านหลัง พระรุ่นนี้นะครับค่อนข้างที่จะเนื้อจัดเลยนะครับผม เนื้อของจัดนะครับเพราะว่าใช้ว่านเก่านั่นเอง นี่ โค้ดทองแดง เกิดออกไซด์ขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าว่านตอนกดเนี่ยว่านร้อยแปดนะครับเนื้อจัดๆเนี่ย พอตอนกดเนี่ย ว่านยังไม่แห้งใช่ไหมครับเขาก็จะใส่ กระดุมทองแดงนี้เข้าไปนะครับโค้ดทองแดงนะครับซึ่งเป็นหน้าของอาจารย์ทิมนะครับ เข้าไปเนี่ยปุ๊บผ่านกาลเวลานะครับความชื้นโดนทองแดงนะครับ ก็ ต้องเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วดูเนื้อนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาว พระเนื้อนะครับจัดมาก มีเปลือกว่านให้เห็นนะครับ ไขว่านขึ้นนะครับขาวๆ พอสมควรนะครับ ส่องแล้วมันนะครับองค์นี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆได้ไปเช่าไปนี่เอาไปส่องนะครับเพลินนะครับองค์นี้ เดี๋ยวดูหน้าทีสุดท้ายนะครับ นี่ผิวเดิมๆผมไม่ปัดไม่แต่งนะครับ พาเนื้อโคตรจัดเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเปลือกว่าน มีแร่ตรงแขนเนี่ยเห็นไหมครับ ผิวแบบสุดนะครับ แล้วจมูกโด่งปี๊ดนะครับองค์นี้ จมูกโด่งตาลึกหน้าผากโหนกเลยนะครับ จะให้ชัดให้ได้แป๊บหนึ่งนะครับ ปากติดจมูกโด่ง ตาลึกนะครับ ใบหูติด หน้าสวยมากนะครับองค์นี้ มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ ใช้แทน เก้าเจ็ด ได้สบายนะครับ แบบที่ผมอธิบายไปทั้งหมดแล้วนะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ ประกันแท้ตลอดชีพนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เอาไปแขวนได้สบายใจเลยนะครับผม นี่องค์นี้หน้าสวยด้วยนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปนะครับ รับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ